พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเอสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ก็คือว่าเอ่อผมเป็นผู้ชายเนาะก็แฟนเป็นผู้ชาย ทีนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อผมเพิ่งทราบมาว่ามีมีเครื่องติดตามตัวอยู่ในรถอะนะครับ เอ่อ
โห
ที่ใช่ครับ ก็เลยก็เพิ่งทราบมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เองก็เลยอยากจะทราบว่าจริง
ครับ
ๆ รู้แหละว่าน่าจะเป็นแฟนที่เอามาไว้ในรถ ก็เลยอยากถามว่าอืมเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ไหม แล้วก็ผมมีสิทธิ์ที่จะโกรธเขาไหมหรือว่าจะคุยยังไง
แฟนกันมานานขนาดไหนแล้วคะ
ดียังไงครับ เกือบสิบปีแล้วครับ
โหเกือบสิบแล้วแล้วแล้วแฟนฟังพุทโธพุทโธด้วยไหมครับ
โอ้เป็นแฟนเลยเป็นแฟนตัวยงเลยครับ
อ้าว
อ้าว
นี่กำลังยืมมือเราในการตัดสินคดีความในภายในครอบครัวอ่ยู่ป่ะครับ
ใช
ไม่ใช่ครับ คือจริง ๆ มันก็อยากจะจะทราบความเห็นนะครับ
อ๋อ
ว่าว่ามันมันควรจะ
ครับครับเออ
โอเค
ชอบตรงไม่กลัวด้วยอ่ะ
คุณเอเป็นคนเจ้าชู้เปล่า
อืม
เอาจริงๆจากใจ
ก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่จริงจังอะครับ
อ่ะ
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อแล้วทุกวันนี้ล่ะ
ไม่มีแล้วครับ
คำว่าเส้นเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเท่าไหร่
ปีที่แล้ว
เออเมื่อก่อนก็ก็มีบ้างครับ แต่ว่าแบบไม่ได้จริงจังก็อะไรมากครับ แต่คือพอมาเจอเขาผมก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็หยุดได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือ
หยุดมาตั้งสิบปี
สิบปีก็คือหยุดแล้วเลยอะเหรอ
อืมมันก็มีบ้างที่แบบเออคุยกันเล่นๆแต่ว่าไม่ได้แบบ
น่ะน่ะ
เนี่ยเนี่ย
เอออะไรแบบขนาดนั้นนะครับ
น่ะ
ที่พี่ว่านะ
พฤติกรรม
วางเหอะเพราะอะไรเลย <laughs> คือที่ถามไปพอจะถามพอจะช่วยอะจะซวยเอาอะเด็ก
ถามไปถามมาเริ่มหลุดออกมาทีละนิดทีละนิด
ใช่ หายใจคือไม่สามารถตอบได้ทุกคำตอบแบบโดยโฟลว์อ่ะนึกออกไหม
เอ๊ะ เอะคิดดีๆนะ
อืม
จะหายใจฮึบก่อนแล้วก็ตอบอย่างเงี้ย
เอะคิดดีๆนะถ้ายิ่งถามเพื่อจะช่วยจะซวยหรือเปล่าเอาดีๆก่อน
ใช่
อ่าจริง ๆ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ไม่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 ได้มีคุยกับใครแล้วครับ ก็มีแค่เขาแล้วครับ
แต่มีมีพฤติกรรมน่าสงสัยถูกไหม
เออ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องครับ มันมันมีครับ มันมีมันมีใ
นี่ นี่
มันก็สมเหตุสมผลมากนะเอกก็มันมีไง
ช่
เดี๋ยวจะไม่ฟังเพิ่มเลยเหรอเติ้ล เราจะสรุปชั่วโมงนี้เลยเหรอ
คือมันจะมันจะสงสัยทำไมว่าทำไมเขาติดอ่ะก็มันมีพฤติกรรมอ่ะ
จริงๆมัน ใช่อันนี้อันนี้ผมเข้าใจว่าว่าว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่เออมันเป็นเหตุแหละ มันมีเหตุมันเลยมี
อืม
มันมีผลของมัน แต่ทีนี้เนี่ยเออผมผมก็มันจะมีข้อคำถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าเราควรจะคุยแบบไหนหรือหาทางออกแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
โอเค
มันดูมันการละเมิดสิทธิ์ไหมอย่างนี้ถูกไหมพี
อ่าอ่า อ่าอ่า
ดีพี เอ อะไรแบบนี้ถูก
ใช่
พี
ไหมโอเคโอเค
ความก็นิดนึง
สิบปีแล้วมามาห่วง
เออสิบปีแล้วนะ
พีดี พี เอ อะไรกัน เอาถ้าอย่างนี้เดี๋ยวให้ A รวบรวมสำนวนนะแล้วก็อยากจะ defend อะไรตัวเองเดี๋ยวชั่วโมงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวศาลท่านจะส่งทนายมาถามซักถามนะเตรียมตอบไว้ให้ดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ นะ
คือเท้าความไปประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็คือเอ่อแฟนผมอะเขาก็จะไป
ครับ
hang out กับเพื่อนเนาะ
ครับ
ประมาณสักหกโมงโดยปกตินะครับ ออกสักหกโมงเขาก็จะกลับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนเที่ยวผม ไม่ไม่ไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับจะให้เขาไปทีนี้เนี่ยไอ้กลุ่มที่เขาไปเนี่ยเขาจะเป็นแก๊งเอ่อเกย์ผู้ชายอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเออผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะช่วงแรกๆเขาว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงผมก็ไปแบบให้เขาไปแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกไม่ค่อยพอใจอันนี้คือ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 สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นเนาะทีนี้เนี่ยเอ่อพอวันนั้นที่เขาไปนะครับผมก็อยู่บ้านเนาะตอนนั้นผมรู้สึกแบบเออดาวดาวน้อยๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยครับอืมมันมีหลายเรื่องเรื่องงานเรื่องที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมก็เลยชวนน้องคนนึงที่ที่รู้จักใน
อือฮึ
ไอ จี
อืม
ก็ไม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็คือคุยกัน
จบแล้ว อยากจะปาปากกาและเขย่าตัว
จบเลยไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนยังคือคำว่าชวนเนี่ยไปทานข้าวเฉยๆคือแบบมันรู้สึกแบบตอนนั้นคือรู้สึกเอออยากคุยกับใครบางคนเพราะว่าผมก็จะมีมีปัญหาเรื่องที่บ้านแต่คือเขาไม่อยู่อะไร
อ๋อยังนะยังนะโอเค
บอกเขาไหมคะได้บอกเขาก่อนไหมว่าเรามีปัญหา
เงี้ยครับ มันก็ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกไม่ได้บอกครับก็คือปล่อยให้เขาไปอะไรเงี้ยครับผมก็อยู่ของผม
เออ อืมค่ะ
เสร็จปุ๊บอ่าพอเขาไปแล้วเนาะผมก็โอเคก็คุยกับน้องแล้วก็ไปเจอกันข้างนอกอะไรครับก็ไปไปนั่งทานข้าวกันครับอ่าหกโมงออกจากบ้านถึงก็ประมาณทุ่มนึงกลับบ้านประมาณสามทุ่มอ่ะประมาณสามทุ่มกว่าๆผมก็ออกจากร้านอาหารแต่ประเด็นคืออยู่ว่ามีคนผมไม่รู้แหละเป็นใครเอ่อเหมือนเจอผมแล้วเขาไป
จ้ะ
inbox บอกแฟนผมว่าเอ้ยแฟนผมเนี่ยมากินข้าวกับคนอื่นนะที่ร้านอาหาร
อือฮึ อืม
ซึ่งก็ถูกต้องนะก็ตามจริงเลยนะที่เขาบอกอ่ะ
แล้ว ถูกถูกก็ถูกต้องแต่ว่าผมไม่ได้มาทำอะไรผมแค่มาทานข้าวเฉยๆแล้ว
กินข้าวเฉยๆอ่ะ
อืมเราเชื่อ
เออเออ
เขาก็บอกมากินข้าวนะ
เราเชื่อ
เออเออ
เขาไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคอ่ะอ่ะ
เชื่อเชื่อ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ที่เ
ยังฟังขึ้นอยู่
อืม
พราะว่าเพราะว่าเขาอะไปไปเช็คตัวอ่ากล้องในรถ
ครับ
เออไปเช็คกล้องในรถก็เห็นว่าเออผมไปไหนอะไรเงี้ยครับกับเวลาอะไรเงี้ยมันก็แบบพอดีกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบโหอยู่ทั้งคืนอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
ค่ะ
ครับครับ
เสร็จปุ๊บพอเขากลับมาตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็กลับมานอนนะวันนั้นนอนกับผมเขาก็แบบไม่ได้กอดผมเขาก็หันหลังใส่อันนี้คือสิ่งที่ผิดปกติละหันหลังใส่ผมเลยเงี้ย
อืมอืม
เออผมผมก็ไม่ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นจนวันถัดมาผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกถามคำตอบคำอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ปกติซึ่งซึ่งปกติเราจะไม่ได้คุยกันแบบนี้ผมก็เลยอึดอัดพอตกเย็นผมเลยเรียกเขามาคุยว่าเออเป็นอะไรถามจริงๆ
อืม
เสร็จปุ๊บเขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเออมันมันมันเป็นลักษณะแบบนี้นะอืมเขาก็ขอบอกเลิกผมวันนั้นเลย
อ
อืม
เขาขอบอกบอกเลิกผมซึ่งแล้วผมก็แบบ
ืม
defend ว่าเฮ้ยไปกินข้าวไม่ได้ไปมีอะไรกัน
อืม
ทำไมการลงโทษอันนี้มันถึงต้องถึงขั้นเทียบเท่ากับการไปมีอะไรกับ คนอื่นเลยหรออะไรเงี้ย
อืม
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 ก็ก็พยายามที่จะอธิบายอะไรเงี้ยครับอืมก็ดีก็โชคดีที่ที่เขาแบบเออรับฟังผมแล้วเขาก็
ครับครับ
ให้อภัยอะไรเงี้ยครับอันนี้คือคือคือเรื่อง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 ก่อนที่จะเอาเจอเครื่องนะครับเสร็จปุ๊บ ถัดไปอีกสักประมาณเกือบอาทิตย์สามสี่วันเนาะผมก็ขับรถปกตินั่นแหละเหมือนโทรศัพท์ผมอะครับมันขึ้น detect เจอไอ้ว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งอะเครื่องเป็นเครื่องติดตาม
ค่ะ
แล้วมัน detect ได้ไงอ่ะอยู่ดีโทรศัพท์มัน detect ได้ไงฮะ
ผมไม่รู้เหมือน ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ไอ้เครื่องโทรศัพท์มันก็มันก็ขึ้นว่าแบบมันมีเหมือนแอดอ่าตัวอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งขึ้นมามันขึ้นขึ้นหน้าจอว่าแบบเป็นชื่อนี้ผมก็เลยไป search หาในเว็บไซต์ผมก็เลยรู้ว่าเออมันเป็นเครื่องติดตามอุปกรณ์ติดตามผมก็เลยไปค้นในรถ
สารแหน่เหมือนกันนะอีเทคโนโลยีอ่ะ สารแห
สาม
อืม
น่แจ้งเหมือนกันนะ
สา สาสามากสามาก <laughs> ผมก็เลยไปค้นในรถแบบทุกซอกทุกมุมครับนึกสภาพแบบของชิ้นเล็กๆเท่าเหรียญสิบสองเหรียญอะนูนๆแบนๆความกว้างเหมือนเหรียญสิบสองเหรียญเนาะ
ฉันรู้
เหรียญสิบสองเหรียญโอเค
พี่อ้อมรู้พี่พี่อ้อมรู้พี่
รวมกัน
ฉันรู้
อ้อมบอก
เสร็จปุ๊บผมก็เจอไปเจออยู่ไอ้ หลังเบาะคนนั่งข้างๆอะครับมันจะมีไอ้ที่วางเอกสารอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับมันจะมีเหมือนเป็นซองใส่มันอยู่ตรงนั้นผมก็รู้แหละว่าผมอะเจอเจอเจอติดตามเนาะ
อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเออผมก็ช่วงนั้นนะผมรู้สึกน้อยๆเนาะว่าแบบเออเหมือนเราโดนสะกดรอยตามตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือคุณคุณเอกก็คิดเลยไหมว่าก็แฟนเหรอทำคิดเลยไหมฮะตอนเจออะ
ไม่มีคนอื่นเลยครับไม่มีใครขึ้นรถผมมันมันน้อยที่ว่าเหมือนคนแบบเหมือนเหมือนเวลาเขาจะถามว่าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเออผมผมก็คิดว่าก็รู้อยู่แล้วจะถามทำไม
โอเค อ
อืม
แต่ผมไม่ได้พูดนะ
ืม อืม
ทีนี้เนี่ยอ่ะผมก็ทนไม่ไหวรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ผมคุยกับเขาอ่ะเหมือนแบบมันมีอะไรเส้นบางๆที่กั้นไม่ให้ไม่ให้ผมรู้สึกแบบคุยได้เต็มที่กับเขาอ่ะเพราะว่าผมรู้ว่าเขาว่า เหมือนมาจับผิดผมโดย โดยการเอาสิ่งนี้มาตามผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกอึดอัดไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยเปิดใจคุยไปเลยว่าเออมันเป็นข้อดีใช่ไหมที่จะได้ไม่ต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนโดยที่เดี๋ยวใช้เครื่องนี้ตรวจสอบก็ได้จะได้ไม่ต้องโทรหากันบ่อยขึ้นใช่ไหมอะไรเงี้ยก็พามๆไปเนาะเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเอาออกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับเออแต่ว่าตอนนี้ครับผมก็ยังไม่เอาออกนะคำถามก็คือว่าถ้าผมเอาออกเนี่ยตามที่เขาบอกเขายังจะมีความระแวงความไม่ไว้ใจว่าผมไปไปไหนไปจริงหรือเปล่ายังจะอยู่กับเขาอยู่หรือเปล่าหรือถ้าผมไม่เอาออกเพราะอยากจะให้แฟนรู้สึกแบบไม่ไม่เอ่อรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่ตัวผมเองกลับรู้สึกต้องอึดอัดอะไรเงี้ยบางครั้งก็รู้สึกว่ามีคนมารู้ความเคลื่อนไหว
อืม
มาเช็ค status ของเราอะไรเงี้ยครับตลอดเวลาแต่ว่าด้วยงานผมอะครับมันมันต้องไปแบบประชุมไปใช้รถหาลูกค้าบ่อยๆบางทีอาจจะแวะนู่นนี่นั่นหลายที่บางทีผมเกิดตอบไม่ตรงไม่ครบกับไอ้ที่เครื่องไอ้เนี้ยมันติดตามมันระบุตำแหน่งเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตอีกไหมอะไรเงี้ยครับ
พี่ขอถามคำถามหนึ่งก่อนจะตอบทำไมคุณเอถึงอยากเอาเรื่องที่ไม่สบายใจไปเล่าให้คนอื่นฟังที่ไม่รู้จักไม่เคยเจอกัน
ตอนนี้เขาก็ทำอยู่
อ๋อ คนหมายถึงว่าคนที่ไอ
ไอ
คน
คน
จี
ที่นัดทานข้าว
ที่ทานข้าวอ่ะเออ
อืม
ไม่ผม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 ไม่ได้คุยผมไม่ได้บอกผมผมไม่ได้บอกเรื่องที่เราไม่สบายใจแค่นัดทานข้าวเฉยๆครับไม่ได้เรื่องส่วนตัว
ทำ เพื่ออะไรคะงั้นพี่จะถามเพื่ออะไรคะพี่ถามอีก
เออ
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเราแบบเอ้ยมันมันเหงาอยู่บ้านคนเดียวเนาะผมก็แบบเออ
ประชดไหม
ก็มีนิดนึงอะนิดนึงก็ได้
อ่า
แต่ไม่
ทำไมอะ
อ่า
แต่แต่แต่ไม่อยากให้เขารู้ว่าแบบเอ้ยเราเรารู้สึกไม่โอเคนะที่เขาแบบไปไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับไปไปแฮงเอาท์
แล้วแบบนั้นมันคือแบบไหนอะ
งั้น
ก็ไปคอมคอมมอนไปนั่งชิลไปกิน drink นิดหน่อยอะไรคือ
กับเพื่อนเขาถูกไหมคุณเอกับเพื่อนเขา
กับเพื่อนเขาครับ
เพื่อนเขาเรารู้เรารู้จักไหมเพื่อนเขาเนี่ย
แต่เพื่อนเขาเป็น
ไม่เคยเห็นครับแต่รู้จักว่าเป็นใคร ไม่เคยเจอเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุย
เป็น
เพราะเขาไม่ได้ไป
ครับ
เป็นแฟนมาสิบปีแล้ว
เที่ยว
แต่เพื่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหม่เหรอคะ
เขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับแต่หลังๆอะครับเอ่อเขาเพิ่งมาเริ่มสนิทกันแล้วเขา
อืม
อืม
ก็ว่างๆฝั่งนู้นนะครับเพื่อนเขาก็จะแบบวันศุกร์วันนี้ก็จะชวนแบบไปคอมมอนไหมนู่นนี่นั่นซึ่งซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อยดื่มเหล้าผมก็จะไม่ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ขอถามอีกเพราะว่ามันยังไม่เคลียร์
ตามสบาย
<laughs> คนที่คุณเอคุยในอินสตาแกรมเนี่ยเหมือนคุยอะไรกันคะ
ลักษณะไหนใช่ไหม
ใช่
เอาจริงๆไหมครับ
เอาจริงดิเอา
อืมเอาจริงๆสิ
เอา
จริงดิ
ต้องจริงสิแม่
ทำไมอ่ะแล้วเอาไม่จริงยังไง
โทรมาขนาดนี้แล้ว
เออ
เอาไม่จริงพี่จะตอบจริงยังไงล่ะ
ก็คือ โอเคก็แบบเป็นเป็นเหมือนแบบคุยกันแบบคอเสียวครับ
เออ
อ่าโอเค
แต่ไม่เคยเห็นนะแต่แต่แต่เวลาทำอย่างนั้นครับจะไม่ไม่ได้เปิดหน้าก็แค่แบบอืม เสร็จเสร็จก็จบแต่วันนั้นอะเป็นวันแรกที่ที่นัดเจอกันเพราะว่า
อืม
โอเค
ผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน
แฟนเขารู้ว่าคุณเอเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เขารู้ใช่ไหม
เขารู้ใช่ปะ
ถึงบอกเลิกอ่ะ
ไม่ไม่ครับผมผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนแบบไม่ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงว่าคนยังไงนะครับ
หมายถึงว่าทำแบบนี้อยู่แล้วกับคนอื่นอะไรเงี้ย
มีคอลมีคอลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ๋อ ไม่ครับไม่ครับไม่ครับผมไม่ค่อย
เขาไม่รู้
พอไม่รู้ครับ
แต่นี่เขารู้แล้วนะ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
เขาฟังอยู่ถูกปะ
คุณเอ
ใช่ใช่ใช่เขาฟังอยู่ครับก็ผมก็สารภาพไปแล้วครับตั้งแต่เอ่อ
อ๋อสารภาพไปแล้วสารภาพไปแล้ว
อ๋อโอเค
ตั้งแต่ตอนนั้นอืมผมสารภาพไปแล้ว
อืม
เออก็ก็ก็อืมสมแก่เหตุ
เออ
เอามา
อ่ามาคุยกับใครก่อนครับ
ตอบคำถามตอบคำถามว่าถ้า อ่าให้อยู่แต่เขารู้สึกอึดอัดมันจะดีกับเขาในอนาคตไหม
คำถามคืออะไร อ้าว
หนึ่งคือถ้าให้อยู่ถ้าให้เครื่องติดตามฟัง
ใช่
อ๋อหมายถึงเครื่องใช่ไหม
เนี่ยยังอยู่ในรถใช่กับสองคือถ้าเอาเครื่องติดตามออกแล้วแฟนเขาจะรู้สึกอย่างไร
คือตื่นเต้นอะ ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ตรงๆ แบบไม่ ไม่เคยเลยอะ
อืม
ดีค่ะอะไรใหม่ๆค่ะ
<clears throat> ใหม่มากเลยค่ะ เปิดโลกมากขอบคุณนะคะเอ
ค่ะ
เอขา ตอนนี้เอรู้สึกยังไงอยู่อะคะ
ก็รู้สึกแบบอืมกับแฟนหรือกับกับที่ที่ที่ได้พูด
ตอนนี้ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ตอนนี้ที่ได้พูดออกมาแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกโล่งนะครับโล่งที่แบบว่าเออคือไม่เคยคุยคุยที่แบบว่าเฮ้ยจะเอาออกหรือไม่เอาออกกับแฟนอะไรเงี้ยครับเขาก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแต่พอได้พูดได้พูดแล้วแบบเออให้เขาได้ฟังก็คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจมากกว่าเดิม
อา แล้วอะไรที่ทำให้เราสื่อสารเรื่องนี้กับแฟนโดยตรงไม่ได้ต้องผ่านรายการคะ ทั้งๆที่เรารู้ว่าแฟนฟังอยู่
อืม ก็อยากจะให้รู้ว่าหนึ่งเลยเราเราจริงใจนะถ้าถ้าถ้าโอเคจะเอาเครื่องติดตามไว้ในรถก็ได้อะไรเงี้ยครับคือถ้าเขาสบายใจผมก็ทำให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าสบายใจแล้วทำให้ได้แล้วโทรมาถามทำไมอะคะ
อืมแต่คือผมเองอึดอัดว่าแบบถ้าในตัวของผมเองอ่ะอืมผมก็จะรู้สึกเหมือนคนมาติดตามเราอย่างเงี้ยคือผมเลยไม่รู้ว่าเอาออกหรือไม่เอาออกดีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อา คือมันมีความลังเลใช่ไหม แล้วไม่กล้าตัดสินใจเองถูกไหมคะ
ครับ
สิ่งที่เอกังวลในการใส่อยู่คืออะไรคะ
คือบางทีอย่างที่ผมบอกครับว่างานผมอะเวลาไปหาขับรถไปต่างจังหวัดบ่อยๆไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยบางทีผมก็แวะปั๊มซื้อนู่นกินข้าวหาลูกค้าไปกินข้าวบางทีนะครับก็แบบอาจจะแบบให้ตอบไม่ครบตอบไม่อาจจะแบบให้เวลากับที่เขาถามมากับที่ผมตอบไปอะอาจจะไม่ได้แมทกับตรงไอ้ที่เครื่องมันระบุตำแหน่งอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีความสงสัยไหมอะไรเงี้ยครับมีความระแวงไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม เขาเอาออกหรือเขาเอาใส่เขาก็ระแวงเท่ากันนะคะ สำหรับอ้อมนะ อ้อมว่าเขาก็มีความระแวงอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาเอาออกไปตั้งแต่แรก แต่ถามว่าทำไมเขาระแวงอะคุณเอตอบได้ไหม
ก็ผมอาจจะโกหกเขาที่เอ่อไปแบบนั้นแล้วไม่ได้บอกเขาหมายถึงว่าไปกับคนอื่นไม่ได้บอกเขาแต่ไม่ได้ไปแบบ
อืมๆ
ทำอะไรกันนะครับ
ค่ะ แต่ แต่มันก็เหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่า เสียความไว้ใจถูกไหมคะ เมื่อคนเสียความไว้ใจวิธีแสดงออกมันมีหลากหลาย คุณเออยากไปต่อกับคนคนนี้ไหมคะ
ก็อยากครับ
และถ้าคุณเอสามารถเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ไหมคะ
อืมจริงๆจริงๆผมก็ทำปกติมาตลอดนะครับหมายถึงว่าคำว่าเปลี่ยนเนี่ยเอ่อผมไม่ได้ทำอะไรที่แบบเสียหายหรือไม่ได้
ค่ะ ๆ ไม่ได้ไปลงมือทำอะไรเลย
เนี้ย ใช่ใช่ครับ
แต่ แต่หมายถึงว่าเราจะไม่คุยไอจีกับคนในลักษณะนี้อีกได้ไหมคะ
ถ้าอ๋อได้ครับเพราะว่ามีแค่คนเดียวที่ผมคุย <laughs> แบบนี้
มัน ทีนี้เราจะให้สิทธิ์ในการที่แฟนจะมีช่วงภาวะ ไม่สามารถไว้ใจเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมได้สักเท่าไหร่คะคุณเอ
หมายถึงระยะเวลาที่
อืม ที่เขาจะไม่สบายใจอะ เขามีสิทธิ์ที่จะไม่สบายใจ คุณเอเองก็มีสิทธิ์ ตอนแรกคุณเอถามว่าคุณเอมีสิทธิ์โกรธไหมที่เจอเครื่องอันนี้ใช่ไหมคะ ความโกรธน่ะมันมีสิทธิ์ทุกคนล่ะค่ะ
ครับ
เราอยากโกรธเราโกรธได้เราห้ามความรู้สึกไม่ได้ มีสิทธิ์โกรธจริง แต่โกรธแล้วยังไงต่อในเมื่อต้นของเหตุอะมันอยู่ที่เรา ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ถามว่าคุณเอคิดว่าถ้าแฟนยังเป็นแบบนี้อยู่ คุณเอไหวที่เท่าไหร่
อืมจริงๆจริงๆผมผมไหวตลอดนะครับเพราะว่าต่อให้เขาตอนตอนเนี้ยเขาระแวงอะไรไปผมก็ไม่มีอะไรให้เขาต้องระแวงแล้วก็คืออืมผมก็เปิดหมดแล้วครับไม่ไม่มีอะไรกับใครแล้วไม่ได้ไม่ได้คุยลักษณะนั้นกับใครแล้ว
จริงๆอยากถามแฟนเอด้วยอะว่าเนี่ยตอนนี้เลือกอะไร มันต้องคุยทั้งสองคนป่ะถึงบอกว่าถามตรงนี้ไม่ได้อะไรนะ
คุยคุยคุยได้นะครับถ้าอยากคุย
อุ้ยตาย
ไว้ไว้ให้เขาโทรมาอีกสายก็ได้
มันจะ ใช่ใช่ก็ต้องใส่ดีกว่า
จะได้ฟังทุก
เออ
มันจะได้ให้
มันจะได้
ด้าน
จะได้ให้ให้คำปรึกษาเต็มเต็ม
คุย เออ จะได้ จะได้ยกเซต เพราะฉะนั้นอ้อมว่าจะเอาออกหรือเอาไว้ไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับอ้อมไม่ต่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความไว้ใจ เขาไม่สบายใจตอนเนี้ย ถ้าเขาสบายใจเดี๋ยวเขาก็เอาออก ต่อให้คุณเอติดไว้เขาจะไม่สบายใจเขาก็จะไม่สบายใจ มันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณมากกว่า ปัญหาอยู่ที่คุณนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่เขาจะโกรธหรือเปล่า อยู่ที่คุณทำให้เขาไว้ใจได้อีกหรือเปล่า ซึ่งต้องใช้เวลาและสร้างมัน คุณไหวไหมอ่ะ
อืม อืมไหวครับเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดหมดแล้วไม่ได้มีอะไรเลยครับ
อยู่ที่เวลาที่จะให้แฟนฟื้นฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็คุณทำได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ มันเป็น consequence ที่คุณต้องจัดการกับมันอะ
อืม การเป็นแฟนตอนเป็นแฟนกันน่ะตกลงกันไว้ยังไงอ่ะมีการพูดตกลงกันไหมเรารู้กันไหมว่าคู่เราจะเป็นยังไง
อืมหมายถึงว่า
แบบเราจะ
ลง
คุยสามารถคุยกับคนอื่นได้ยังคุยกับคนอื่นได้อยู่หรือเราเป็นแฟนกันที่เรามีกันแค่นี้เราจะไม่นอกใจเราจะไม่คุยกับคนอื่นทั้งนอกใจและนอกกาย
อ๋อแบบ open แบบแบบ open อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อไม่ครับก็คือตกลงกันว่าแค่คนเดียวทั้งคู่ครับ
โอเค โอเคงั้นพี่จะถามต่อว่าเอรู้สึกว่าสิ่งที่เอทำเนี่ยที่ผ่านมาในการนัดเจอกับคนคนนั้นน่ะเอรู้สึกว่าตัวเองทำผิดไหม
ผิดที่ไม่ได้บอกเขาไปตรงๆครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเออเราไม่ได้ไปทำอะไรที่ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยครับอืม
แต่จริงๆอ่ะสำหรับพี่น่ะในฐานะแฟนน่ะเอทำผิดนะเพราะว่ามันไม่มันมันไม่ใช่การไปเจอคนปกติอะเอ เอไปเจอคนคนนี้เพราะเอมีวิดีโอคอลเสียวกับเขา หนึ่งอันนี้ก็คือผิดแล้วแบบว่าผิดแบบว่าเขาเลิกกับเอได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้วสองเอยัง เอาคนคนนี้มาเจอกันนอกรอบ ลับหลังเขาอ่ะ อันนี้ผิดแบบผิดแบบพี่ไม่รู้จะสะกดให้มันเป็นคำอื่นยังไงได้เลยอ่ะพี่ต้องให้เคลียร์ก่อนว่าเอต้องรู้สึกก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะ
ไม่ เพราะตรรกะของเอถ้าไม่มีอะไรโดนตัว ไม่ผิด
ไม่ได้ เอมันคือการนอกใจสำหรับพี่ เอไม่ได้ไปกินข้าวกับลุงที่เอเจอ นึกออกไหมไม่ได้ไปกินข้าวกับแม่บ้านหรืออะไรที่เราไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นน่ะนึกออกไหมถ้าเอแบบโอ้วันนี้ผมปวดผมแบบปัญหาหนักอกมากเออพอดีแม่บ้านเข้ามาพอดีเออป้าป้าไปกินข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อย แต่นี่เอไปเจอคนที่เอคอลเสียวแล้วนัดเจอกันเอจะบอกว่าผมไปกินข้าวเฉยๆไม่ได้ แฟนคนไหนให้แบบไม่รู้สึกกับเรื่องนี้คือไปบวช ทุกคนต้องรู้สึก
บวชก็รู้สึกได้
<laughs> ช่วงช่วงนี้เบาได้เบา
บวชก็รู้ เพราะฉะนั้นเออก่อนที่เราจะไปถึงว่าเรื่องติดคือพี่อยากจะถามเอก่อนเลยว่าเอรู้ไหมว่าสิ่งที่เอทำอ่ะมันผิดในแง่คู่รักในแง่คู่ครองแล้วเราเป็นแฟนกันมาสิบปีคิดง่ายๆเขาไปกับเพื่อนเกย์เขาเอยังหึง
เบาได้เบา
เอยังไปโกรธเขานี่เอไปกับคนที่เอคอเสียว เอาอะไรมาไม่โกรธวะนึกออกปะ
เข้าเซล อืม
เอาอะไรมาไม่โกรธแล้วมารู้มารู้จากแบบคนอื่นมาบอกกูอีก
คือคือเส้นแยกความถูกผิดของคุณเอกับแฟนคนละเส้น ถูกไหม
ใช่
คนละเส้น เพราะคุณเอมองว่าไม่มีพฤติกรรมแตะตัวเท่ากับไม่ผิด
ไม่แล้วเส้นแยกความถูกผิดของ A กับคนปกติ ถ้าเขาคู่ครองโดยการที่เขาไม่ได้ Open Relationship A ก็ผิด
แต่ถ้าโอเพน
ได้
อ่ะแต่แต่คู่
ไม่ว่า
A เนี่ยไม่
ไม่เราตกลงกันแล้วว่าเราจะมีกันแค่นี้ A คอเสียวผิดแล้ว A ยังไปเจออีก อันนี้คือผิดแบบเอออย่างที่พี่บอกอะโทษประหารชีวิตสำหรับความเป็นคู่รักอะนะ ซึ่งถามว่าเขางอนและเขาแค่ติดไอ้เครื่องดักฟังเนี่ย
บุญมาก
สมใช่ คือน้อยกว่าเหตุด้วยซ้ำ
บุญมาก
เออพี่
น้อยกว่าเหตุ
น้อยกว่าเหตุจริง ๆ เหมือนเหมือนเหมือนแบบศาลตัดสินแบบลงโทษน้อยกว่าเหตุอ่ะเหมือนเอขับรถชนคนตายแล้วศาลแค่ปรับอ่ะเขาทำแค่นี้ เพราะฉะนั้นเออ่ะต้องรู้สึกว่าโชคดีชิบหายแล้วนะ
โอ้ยจะเบาได้เบา
จริง ๆ นะสำหรับพี่อ่ะว่าโหกูทำขนาดนี้ แฟนกูเอาแค่เนี้ยแต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาเอาแค่นี้อยู่หรือเปล่าถ้าน้องๆฟังอยู่นะ พี่ไม่รู้ว่า หรือเขาก็ยังจัดการกับตัวเองไม่ได้เขาก็ทำแค่นี้ก่อน แต่เขามีสิทธิ์ทำกับ A ได้มากกว่านี้อีกแต่เขาไม่ทำเพราะฉะนั้น A จะเรียกร้องความเป็นธรรมจากเรื่องนี้ได้อย่างไร การที่มีเครื่องไอเนี่ยติดที่รถ A อ่ะถ้าเป็นคนทั่วไปนะ ที่เขารู้ว่าเขาทำผิด และตอนนี้เขากลับใจแล้ว พี่ว่ามันไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยอะถ้าเราไปในสิ่งที่อ้าวทำงานกลับบ้านก็เอาเขาจะดูอะไรก็เรื่องของเขาสิเพราะกูก็ไม่ได้ไปไหนผิดอะ
อืมไอความกลัวที่จะตอบไม่ตรงอ่ะเข้าใจมันอาจจะมีผิดนิดๆหน่อยๆ
โอ้โห พี่ว่าเขาเขาถามเอทุกชั่วโมงเอก็ต้องตอบถ้าอย่างเงี้ย
นิดนึงอ่ะแต่เขาคงไม่เอาหรอก อืม
แต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่ประเด็นแล้วเอที่จะต้องกลัวว่าเขาตอบไม่ตรงตอนเหมือนว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะตอบไม่ตรงกับมันไม่ใช่ประเด็นเลยเอประเด็นคือเอต้องเลิกทำนิสัยแบบนั้นให้ได้ก่อน เพราะตอนเนี้ยเขาไม่มีทางไว้ใจเอพี่ว่าเขาอาจจะอยากฝังชิปไปในร่างเอด้วยซ้ำแต่มันทำไม่ได้ ไม่ได้เลยเอไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นสำหรับพี่นะ จงก้มหน้ายอมรับกรรมนี้ไป
อืม ก็เหมือนเขาใช่ว่า
มันมันมันต้นนะครับถามนิดนึงมันมันมันเหมือนกับว่าเราแบบอืมไปนอกใจแบบถึงขั้นสุดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
อ่า
มันขึ้นอยู่กับความถือสาของคนแล้วสำหรับพี่นะ พี่ก็ไม่ไหว บางคนน่ะแค่เขารู้ว่าแฟนเขาไป
มีจุดประสงค์ไหมในการใน
ดี เอ็ม คุยกับคนอื่นน่ะที่เป็นเกย์อ่ะเขาไม่เอาแล้ว
ก็ไม่
ใช่ ไม่ต้องต่อก็ได้
แต่นี้
ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่เอา
ใช่ ใช่หมายถึงว่าใช่ไงพวกนี้
คู่ใครก็ไม่เอา
ไปคอเสียวอีกนี่ยิ่งไม่รู้จะพูดกันยังไงอ่ะกลับมาต่อ คือสุดท้ายพี่จะพูดอย่างนี้แล้วกัน เอต้องทนให้ไหว แล้วก็ต้องถามตัวเองว่ารักคนคนนี้ขนาดไหน ถ้ารักเขาและอยากมีเขาอยู่ในชีวิตต่อ เขาจะทำอะไรเอต้องทนให้ไหว เพื่อที่ได้ไปต่อ
แล้วควบคู่การเปลี่ยนพฤติกรรม
ด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีมองเรื่องนี้ก่อน
ทำให้เขา ใช่ทำให้เขาเชื่อใจเอได้จริง ๆ ว่า มันจะไม่ออกไปเจอกับใครอีกคนที่กูไม่รู้จัก
นิดนึงว่าสิ่งที่อันตรายอันเนี้ยคือ เอไม่ได้อยู่ไม่ได้คุยในฐานเดียวกันกับแฟนอะการไปคุยกับคนอื่นแล้วไปคออะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องปกติหรือปกติไปตกลงก่อน
อืม
ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ปกติเอต้องเข้าใจอันนี้ก่อนแล้วจะไปต่อด้วยกันได้ไหมถ้ามองเรื่องนี้เป็นคนละเรื่องเอมองว่าไม่ผิดเขามองว่าผิดคุยกันให้ตายก็ไม่รู้เรื่อง
อืมถามตัวเองรักเขามากไหมหรือถ้าไม่ไหวก็ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าเขาซื่อสัตย์กับเอแล้วเขาต้องมาเจอคนแบบเนี้ยพี่ว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขาแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณน้องที่ฟังอยู่ด้วยนะคะอันนั้นก็เอออ่ะก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกหนูก็โทรมาอีกสายนึงก็ได้พุธทอล์คคราวหน้า
จริงเห็นด้วยกับเติ้ลทุกคำพูดเลยครับเอ่อผมไม่เข้าใจเรื่องตอบไม่ตรงอะครับ ผมไม่เข้าใจสาเหตุที่มันจะตอบไม่ตรงอะครับ ถ้าคนเราไม่ได้มีอะไรปิดบังคนรัก มันไม่มีโอกาสที่จะตอบไม่ตรงเลยครับ นอกจากวันหนึ่งคุณจะไปประมาณเจ็ดสิบห้าที่อะครับ อ่า อาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับ คนเราแวะได้สักกี่ที่ครับ
เกลียด เกลียด
ผมไม่เข้าใจเรื่องตอบไม่ตรงจริงๆนะ
เกลียด
แบบบางบางทีบางทีก็คิดว่าแบบไอ้ยบางบางทีแบบวันเกิดใช่ไหมครับอาจจะเซอร์ไพรส์ไปไปไปซื้อของอะไรเงี้ยให้เขาอะไรเงี้ยครับแต่แบบอาจจะบอกไม่ได้ไปอะไรเงี้ยแต่
ครับ อันนั้นไม่มีปัญหาฮะ พอคุณมอบของขวัญทุกอย่างจะคลี่คลายครับ
อืม
ตอนนี้ผมว่า ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณเอนะ
แต่
ผมทำรายการมาคือ สมองคนเราจะมีวิธีการบอก เจ้าของร่างอะว่าสิ่งใดผิด สิ่งใดถูกอะไม่เหมือนกันจริงๆ คุณเอไม่ได้ผิดนะ คุณเอไม่ได้เป็นคนที่แบบจิตใจไม่ดีนะ แต่ว่าสมองของคุณเออะ ไอ้ผิดกับถูกอะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ตรงกันกับคนอื่นๆ รวมถึงแฟนคุณเอด้วยหนึ่งนะฮะ การที่เราไม่ได้ตกลงว่ามันคือ Open Relationship เนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะไปคุยกับคนอื่นด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ผิดหมดครับ สาเหตุอะไรเอ่ยที่เราต้องไปคุยกับคนอื่น ในขณะที่เรามีแฟนอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปคุยนะครับ นอกจากเขาเป็นเพื่อนของเรา เราไม่ต้องไปหาใครก็แล้วแต่ใน ไอ จี คุยเนาะ ไม่ว่าจะคุยธรรมดาคุยแบบต้อ หรือจะคุยเสียวนะครับ ผมว่าผิดเท่ากันครับ จะโกหกเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ที่คุณบอกว่าผลลงโทษทำไมมันถึงรุนแรง จะเล็กหรือใหญ่โกหกเหมือนกันครับ ถ้าคุณโกหกเรื่องเล็กได้ทำไมเรื่องใหญ่คุณจะโกหกไม่ได้ ถ้าอีกแค่เรื่องเล็กยังโกหกกันเรื่องใหญ่ๆคุณจะบอกกันเหรอ มันผิดหมดเลยนะครับตอนนี้ค่อยๆนะ เพราะว่าสมองเรามันคนละแบบเอง อันนี้ผมทำรายการมานะ ความไม่รู้รอบตัวนะฮะ ดูได้ทาง Good Day Podcast ผมเพิ่งคุยเรื่องสมองไปแล้วผมปล่อยวางเรื่องความคิดของคนมาก อันนี้ไม่ได้ว่าจริงๆนะ เพราะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องสมองจริง พี่คุยกับด็อกเตอร์ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองจบปริญญาเอกครับ เขาปล่อยวางเรื่องคนดีไม่ดีเลยครับ ตอนนี้เขาบอกว่า มันมีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่าสมองเป็นคนที่กำหนดว่าเราจะคิดอย่างไร ไม่ผิดนะครับเอ แต่ค่อยๆทำความเข้าใจว่าคนอื่นเขาคิดยังไงนะ สำหรับผมแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับอย่างที่เติ้ลบอกเลยครับโชคดีมากแล้วที่โดนแค่นี้เนาะหรือถ้าวันดีคืนดีผมไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำผมว่าเหตุการณ์นี้นะมันจะส่งผลต่อคนที่ มีพฤติกรรมแตกต่างกันคนละแบบเชื่อไหมถ้าคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะชีวิตซื่อสัตย์ต่อคนรักเป็นอย่างมากเนาะไม่ไปคุยไม่ไปอะไรทั้งนั้น ลองคิดตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นพบว่าเราเจอเครื่องดักฟังอยู่บน รถเราอะสิ่งที่เราต้องนอยที่สุดที่สุดในชีวิตเลยคือ กูทำอะไรผิดถึงทำให้เมียไม่ไว้ใจวะเข้าใจป่ะถ้าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์จริงๆคือ เราไม่เคยไปไหนเราแวะอย่างมากก็แวะขี้ที่ปั๊มหรือ เราจะรู้สึกทันทีว่า เฮ้ย กูไปทำอะไรพิรุธให้เมียหรือแฟนเราไม่ไว้ใจวะไม่ว่าแฟนเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือนคุณเอที่คุณเอบอกก็ตาม เราต้องมานั่งบอกถามตัวเองว่าเฮ้ยกูทำอะไรไม่ดีวะแล้วต้องคุยกับภรรยาทันทีว่าหรือแฟนคุณเอที่เป็น จะเกย์จะผู้ชายต้องคุยเหมือนกันว่าเธอที่รักเธอ เราทำอะไรผิดอะเราเรามีพฤติกรรมอะไรที่เธอไม่ไว้ใจหรอ คนที่ควรจะนอยที่สุดไม่ควรเป็นคนที่เขาเอาของมาไว้ฮะเราจะนอยตัวเองว่าเราทำอะไรบกพร่องวะหรือเรามีพิรุธตรงไหนวะคนที่อยู่กับเราเขาถึงไม่ไว้ใจเราขนาดนี้เนาะแต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่มันมีมูลความผิดจริงๆจะรู้สึกทันทีครับว่ามาตามมองฉันทำไมอึดอัด ตรรกะในหัวคนเราไม่เหมือนกันเงื่อนไขที่เรามองคนรักหรือคู่ชีวิตมันก็ไม่เหมือนกันเอ ผมไม่รู้ว่าคุณจริงจังแค่ไหน การที่คุณไปคุยกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณอาจจะมองว่าไม่เห็นผิดอะไรเลย แต่กับคู่ที่เขาซื่อสัตย์ต่อกันน่ะมันแค่ทักไปก็ผิดแล้วอะไม่รู้สินะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าคุณอยู่ข้างใครอย่างผมคงอยู่ข้างแฟนคุณเอเต็มที่เลยครับ แล้วก็เป็นผมอ่ะจะขอร้องไม่ให้เอาออกไปด้วยคือถ้าสมมุติผมเป็นคุณเอแล้วผม ผมพลาดไปแล้วกับครั้งนี้นะ
อืม
แล้วผมคิดว่าผมอยากจะอยู่กับคนคนนี้ต่อนะได้โปรดทิ้งเครื่องนี้เอาไว้เหอะเพราะมันเป็นสิ่งเดียวแล้วที่จะพิสูจน์ตัวคุณเอได้ในเมื่อตัวคุณเอเองคำพูดของคุณเอเองมันมันยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองไม่ได้ก็ให้เทคโนโลยีมันช่วยยืนยันแล้วกันคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ